ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ สุภาพบุรุษไร้พรมแดน ฮาเวียร์ ซาเนติ สำหรับในวงการฟุตบอลอิตาลี จะมีรางวัลอยู่รางวัลหนึ่งครับ ที่มีไว้เพื่อมอบให้กับนักฟุตบอลซึ่งมีอายุเกิน สามสิบ ปีขึ้นไป แต่ทำคุณประโยชน์ ทำคุณงามความดี และวางตัวเป็นแบบอย่างที่ดี ซึ่งรางวัลนี้ครับ มีชื่อว่าเปรมิโอชีแล แน่นอนครับว่า ชื่อชีแลคือการตั้งตามตำนานนักเตะของวงการฟุตบอลแดนมักกะโรนี กาเอตาโนชีแลผู้ที่เคยพาทีมชาติอิตาลีคว้าแชมป์โลกได้ในปี หนึ่งเก้าแปดสอง โดยตัวรางวัลเปรมิโอชีแลนั้นนะครับ เริ่มต้นแจกกันมาตั้งแต่ในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง และตลอดเวลาที่ผ่านมา นักข่าวสายกีฬาของประเทศจะเป็นผู้ลงคะแนน โดยสามารถจะเลือกใครก็ได้ ไม่จำกัดสัญชาติ ขอเพียงอายุเกิน สามสิบ ปี ถ้าว่านับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง จนถึงปี สองพันเก้า จำนวนทั้งสิ้น สิบแปด ครั้ง ผลปรากฏว่ามีแต่นักเตะสัญชาติอิตาลีอย่างเดียว ที่ได้ครองรางวัลอันทรงเกียรตินี้รายชื่อของผู้เล่นที่เคยได้รับรางวัล ก็ล้วนเต็มไปด้วยบรรดาแข้งดังระดับทรงคุณค่าของวงการ ไม่ว่าจะเป็นเปาโล มาดินี ฟรังโก บาเลซี่ โรเบโต บาโจ อเล็กซานโด เดลปิเอโร จานฟรังโก โซล่า ไปจนถึงจูเซปเป้ ซินยอรี และจานลูก้า เปชชอตโต เป็นต้น โดยส่วนหนึ่งที่ทำให้รางวัลนี้นะครับ ตกเป็นของนักเตะเลือดอิตาลีมาโดยตลอด นั่นก็เพราะว่าความที่คนอิตาลีเป็นพวกชาตินิยมสูงลิ่วนั่นเองครับ จนกระทั่งในปี สองพันสิบ ซึ่งถือเป็นการแจกรางวัลเปรมิโอชีแลครั้งที่ สิบเก้า ที่มีนักเตะซึ่งไม่ใช่คนอิตาลี สามารถเอาชนะใจคนที่ลงคะแนนซึ่งเป็นชาวอิตาลี และยินดีจะยกให้เขาได้รับรางวัลทรงคุณค่านี้ไปครอง โดยคะแนนโหวตอันเป็นเอกฉันท์ และชายคนนั้นก็คือฮาเวียร์ ซาเนติ อดีตกัปตันตลอดกาลแห่งถิ่นงูใหญ่อินเตอร์มิลานนั่นเองครับหากจะถามว่ามีอะไรน่าแปลกใจหรือไม่ กับการที่ฮาเวียร์ ซาเนติ สามารถแหวกม่านประเพณีในใจของชาวอิตาลี จนก้าวขึ้นมาเป็นแข้งต่างชาติคนแรก และยังเป็นคนเดียวจนถึงปัจจุบัน ที่คว้ารางวัลนี้มาครองได้ เพราะหากย้อนไปดูเส้นทางการค้าแข้งของเขาที่ผ่านมา ก็ต้องบอกเลยว่าเขาเหมาะสมและคู่ควรทุกอย่าง จากคุณสมบัติที่มี ทั้งความเป็นผู้เล่นระดับสูงฝีเท้าดี ความสำเร็จ การปฏิบัติและการวางตัวเอง ให้เป็นแบบอย่างที่ดีของคำว่ากัปตันทีม และเหนือไปกว่าเรื่องอื่นใดก็คือความจงรักภักดีที่เขามอบให้กับสโมสรอินเตอร์มิลานมาโดยตลอด ฮาเวียร์ ซาเนติเป็นบุคคลประเภทที่ยึดถือคำมั่นสัญญาเหนือสิ่งอื่นใดครับ เพราะหากย้อนไปในวัยเด็ก ซึ่งเขากำลังฝึกปรือฝีเท้า และดูมีแววว่าจะพัฒนาศักยภาพไปต่อได้ ก็มีสโมสรฟุตบอลระดับใหญ่ของประเทศอาร์เจนตินาติดต่อเข้ามาหาเขา แต่สิ่งที่เขาทำก็คือการปฏิเสธ ด้วยเหตุผลว่าผมรับปากไว้กับทีมในดิวิชั่นสองแล้วว่าผมจะไปอยู่กับพวกเขา จากนั้นพออายุได้ ยี่สิบ ปี ฮาเวียร์ ซาเนติก็ก้าวสู่ทีมที่ใหญ่ขึ้น นั่นก็คือบานฟิลด์ที่ซึ่งเขาได้ลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาได้อย่างโดดเด่นอย่างมาก จนสามารถจะดึงดูดสายตาของแมวมองจากสองทีมยักษ์ใหญ่ในระดับประเทศอย่างโบคาจูเนียร์และลิเวอร์เพลทให้อยากเซ็นสัญญากับตัวเขา ในตอนนั้นครับ คือปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ซึ่งฮาเวียร์ ซาเนติกำลังมีอนาคตที่สดใส เพราะนอกจากจะโชว์ฟอร์มดีในระดับสโมสร แล้วเขายังถูกเรียกติดทีมชาติอาร์เจนตินาเป็นครั้งแรกอีกด้วย และเมื่อมีข้อเสนอยื่นเข้ามาให้พิจารณาทำให้ประธานสโมสรของบานฟิลด์เรียกตัวเขาเข้ามา พร้อมกับบอกว่าให้ตัวเขาเองเป็นคนเลือก และตัดสินใจเอาเลยว่าจะไปทางไหน เพราะประธานสโมสรบานฟิลด์ก็รู้ดีว่า นี่คือโอกาสที่สำคัญในชีวิตของฮาเวียร์ ซาเนติที่จะก้าวไปยิ่งใหญ่ในอีกระดับหนึ่ง แต่สิ่งที่ฮาเวียร์ ซาเนติเลือกก็คือการขออยู่รับใช้สโมสรบานฟิลด์ต่อไป เพราะเหตุผลสำคัญก็คือ เขาสำนึกบุญคุณของสโมสรที่มอบโอกาสการลงสนามให้กับเขา จนสร้างชื่อเสียงขึ้นมาได้ และอยากจะตอบแทนให้คุ้มค่าก่อนซาเนติรับใช้สโมสรบานฟิลด์สองฤดูกาลจนกระทั่งมันถึงวันที่ชื่อเสียงและความสามารถของเขานั้นนะครับไม่ได้อยู่แค่ภายในประเทศเพราะจากการที่เขาติดทีมชาติบ่อยเข้า มันก็เริ่มมีแมวมองจากอิตาลีเริ่มขยับเข้ามาให้ความสนใจ และหนึ่งในแมวมองเหล่านั้นครับก็มาจากสโมสรอินเตอร์มิลานที่ซึ่งเวลานั้นครับกำลังอยู่ภายใต้การปกครองของประธานคนใหม่ที่มีไฟในการทำงานร้อนแรงอย่างมาซิโม โมรติผู้ที่มีความฝันที่จะพาอินเตอร์มิลานกลับมาพังงาดในวงการให้ได้อีกครั้งหนึ่งตอนแรกครับแมวมองของอินเตอร์มิลานพูดถึงฮาเวียร์ ซาเนติให้กับมาซิโม โมรติได้ฟังว่านักเตะคนนี้มีความสามารถมากแค่ไหนและมีศักยภาพดีพอที่จะต่อยอดไปถึงระดับใดรวมไปถึงเรื่องของจิตใจและทัศนคติที่ยอดเยี่ยมโมรติเก็บเรื่องนี้ไว้ในใจก่อนจะมีโอกาสบินตรงไปที่อาร์เจนตินาเพื่อจะซื้อตัวกองหน้าดาวรุ่งอีกคนหนึ่งของวงการลูกหนังอาร์เจนตินาและมันก็ทำให้โมรติได้เห็นฟอร์มการเล่นแบบสดๆของฮาเวียร์ ซาเนติเป็นครั้งแรกนั่นเองครับคือรักแรกพบที่ทำให้โมรติไม่รีรอที่จะยื่นข้อเสนอให้กับฮาเวียร์ ซาเนติด้วยอีกคนแม้จะมีความลังเลใจอยู่บ้างเพราะชีวิตไม่เคยออกไปผจญภัยไกลข้ามทวีปมาก่อนแต่ฮาเวียร์ ซาเนติก็ตัดสินใจครั้งสำคัญเพื่อตนเองและเพื่อครอบครัวที่จะได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เขาเดินทางมายังประเทศอิตาลีโดยที่ไม่มีแฟนบอลคนไหนล่วงรู้เลยว่าเขาคือนักเตะคนใหม่ของทีมอินเตอร์มิลานเพราะหน้าตาอย่างเขานั้นครับมันบ้านๆซื่อๆไม่มีออร่าอะไรที่จะบ่งบอกว่าเขาจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ได้แต่มีบางเสียงวิจารณ์ด้วยซ้ำไปว่าเขาคงเอาตัวไม่รอดแน่ๆแต่ทว่าเพียงแค่ซีซั่นแรกเท่านั้นครับฮาเวียร์ ซาเนติก็ทำให้ทุกคนต้องยอมรับจากการที่เขาเป็นตัวหลักที่ลงสนามช่วยทีมมากกว่า สามสิบเก้า เกมและต่อมาก็กลายเป็นแข้งที่ทีมขาดไม่ได้ไปในที่สุดโดยมีสถิติลงเล่นให้ทีมแต่ละฤดูกาลไม่เคยต่ำกว่า สามสิบ เกมในตลอดที่เขาอยู่กับอินเตอร์มิลานเลยยกเว้นฤดูกาลสุดท้ายในอาชีพค้าแข้งที่เขามีอายุมากขึ้นจึงได้เล่นเพียงแค่ สิบสอง นัดเท่านั้นย้อนกลับไปตอนกลางทศวรรษที่ เก้าสิบ ฮาเวียร์ ซาเนติได้รับความสนใจจากแมนยูไนเต็ดโดยที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันไม่เคยปิดบังความรู้สึกตนเองว่าเขาเคารพและยกย่องในตัวของฮาเวียร์ ซาเนติอย่างมากและต้องการจะคว้าตัวมาร่วมทีมให้ได้โดยซาเนติได้ให้เหตุผลเอาไว้ว่าแน่นอนครับว่าเมื่อทีมระดับแมนยูไนเต็ดติดต่อเข้ามามันย่อมทำให้ผมมีความสนใจ คือผมคงจะโกหกแน่ล่ะ ถ้าบอกว่าผมไม่สนใจเลยสักนิด แต่ใจผมมันบอกเพียงแค่ว่าต้องการรับใช้อินเตอร์มิลาน และในฐานะกัปตันทีม ผมคงหนีไปหาความสุขคนเดียวไม่ได้แน่ เพราะฉะนั้นผมจึงทำตามที่หัวใจผมบอก ในทศวรรษที่ เก้าสิบ ครับ ฮาเวียร์ ซาเนติ คว้าแชมป์กับอินเตอร์มิลานได้เพียงรายการเดียวคือยูฟ่าคัพ นั่นยิ่งเป็นหลักฐานบ่งบอกว่าเขารักอินเตอร์มิลานแค่ไหน เพราะถ้าเขาย้ายออกไป เขาก็คงประสบความสำเร็จได้มากกว่านั้น หรือหากมองให้ลึกลงไป เก้าฤดูกาลแรกของเขากับทีมงูใหญ่ แชมป์ยูฟ่าคัพนั่นแหละ คือเกียรติยศใบเดียวที่เขาได้รับ แต่เขายังคงยืนหยัดจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับสโมสรแห่งนี้ ด้วยความเชื่อว่าสักวันเขาจะนำอินเตอร์มิลานกลับมาพังงาดให้ได้ เขาเลือกจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับสโมสร ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ด้วยเหตุผลเรื่องหัวใจล้วนๆครับ ทำให้เขาบอกปัดทุกข้อเสนอจากทุกทีมที่ยื่นเข้ามา จนฤดูกาล สองพันสี่ สองพันห้า เขาก็พาทีมคว้าถ้วยโคปาอิตาเลียมาครอง อันถือเป็นแชมป์ใบที่สองของเขากับทีม และจากนั้นมาครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ของอินเตอร์มิลาน ที่เขาเฝ้ารอคอยมานานอย่างแท้จริง พอนับตั้งแต่ปี สองพันห้า เป็นต้นมา เขาพาทีมคว้าสคูเตโตมาครองได้ ห้า สมัยติดต่อกัน รวมถึงจุดสูงสุด นั่นคือการได้ชูถ้วยแชมเปี้ยนลีก และเป็นทริปเปิลแชมป์ในปี สองพันสิบ เรียกได้ว่าสมกับที่ฮาเวียร์ ซาเนติเชื่อมั่นว่าที่สุดแล้วจะต้องมีวันที่เป็นของเขา ในนามกัปตันของอินเตอร์มิลานอย่างแท้จริง โจเซ่ มูรินโญ่ กุนซือจอมมหังการที่เคยร่วมงานกัน แม้จะเป็นคนที่ดูไม่ค่อยจะชมใครง่ายๆครับ ก็ยังต้องยอมศิโรราบ และกล่าวยกย่องฮาเวียร์ ซาเนติว่าเป็นสุดยอดนักฟุตบอล เป็นสุดยอดในบทบาทมนุษย์ และเป็นสุดยอดในเรื่องของทัศนคติและความเป็นผู้นำ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือฮาเวียร์ ซาเนติ คือสุภาพบุรุษอย่างแท้จริง ทุกอย่างที่ฮาเวียร์ ซาเนติให้แง่คิดอะไรดีๆได้หลายอย่างครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการเรียนรู้ที่จะอดทนรอคอย ยิ่งกับโลกสมัยใหม่ หาได้ยากครับ ที่จะมีนักฟุตบอลฝีเท้าระดับสูงสักคน จะยืนหยัดค้าแข่งกับสโมสรใดสโมสรหนึ่งนานถึง สิบเก้า ปี เพราะส่วนมากพอโด่งดัง ถ้าทีมต้นสังกัดไม่ประสบความสำเร็จ ก็แทบจะใจลอยไปหาทีมใหม่กันแทบทั้งนั้น เรื่องราวของฮาเวียร์ ซาเนติ บ่งบอกชัดเจนว่าการจะสร้างความสำเร็จได้นั้นนะครับ ไม่ต่างอะไรกับการสร้างบ้านสักหลังหนึ่ง ที่จะต้องเฝ้าอดทน เพียรพยายามทำงานหนัก วางเสาเข็ม วางแผนงาน ก่ออิฐ ฉาบปูน ปูกระเบื้อง ไม่ใช่อยู่ดีๆก็จะเสกความสำเร็จให้บ้านทั้งหลังมาตั้งอยู่ตรงหน้าพร้อมเข้าได้อยู่เลย นี่คือฮาเวียร์ ซาเนติครับ สุภาพบุรุษลูกหนังเพียงคนเดียว ที่เอาชนะใจชาวอิตาลี จนคว้ารางวัลอันทรงคุณค่า อย่างเปรมิโอชิแลได้ ซึ่งถือว่าเป็นคนต่างชาติคนแรก และคนเดียวมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ ถือเป็นสุภาพบุรุษลูกหนังไร้พรมแดนอย่างแท้จริง ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบครับ และหากคุณรู้สึกว่าฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลเมื่อไหร่ เราคือเพื่อนกันครับ วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ สวัสดีครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนทีมไหน ขอบคุณที่กด ซับสไครบ์ ให้กับตัวเทพฟุตบอลครับ